สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กันในรายการพี่เพชรจ้าในวันนี้เราจะมาทำ challenge กับเจ้าโคโค่นะ นี่แท้ๆเราก็อยู่ด้วยกันมาตั้งสักพักหนึ่งแล้วค่ะ นี่ก็คือเราจะอยู่ในวงกรอบเด็ดเนี่ย จากบันไดขั้นเนี้ยตรงนี้นะคะ ถึงตรงนู้นเลยเสาตรงนู้นเลยเนาะแล้วก็ไอ้ตรงนี้ก็จะอยู่แถบๆตรงนี้เนาะ อยู่ในแผ่นนี้ นะหรืออยู่ในแผ่นนี้จนกว่าแม่จะเต็มนะ น่ารักน่ารักน่ารัก อย่ามัวแต่เลียสิลูกเออดูให้คนผู้ชมเขาดูกันหน่อยสิลูก กับความน่ารักของหนู หนูแสดงให้เห็นถึงตอนที่ หนูอะอ้อนแม่หน่อยลูก แสดงให้เห็นตอนที่หนูชอบอ้อนแม่หน่อยลูก แสดงหน่อยลูก แสดงหน่อย หลับอย่างเดียวเลยเนาะ แสดงหน่อยสิลูก ไม่ชอบเสิร์ฟตากล้อง วิ่งแม่ยุ่งกับหนูได้ไหม หนูจะนอน ขี้เศร้าเอ๋ย นี่แน่ ทุกคนเชื่อป่ะถ้าพี่เขย่ากระปุกขนมอ่ะ มันไม่หลับหรอก นะกระปุกขนมนะ <laughs> ลืมตาเบิกโพรงเลย ก็ไม่ต้องกลัวลูก โอเค เด็กดื้ออือเกาเกาเกาอยู่ได้ หยุด หยุดหันหน้ามาหาแม่ เอ้ยอังอังเหมือนแมวน้ำเลยอังอัง
ไหนดูสิเครื่องไหนอ่ะ
อังอัง เย่อังอัง อังอังหนูคืออังอังตาสองสีอะทีนี้อันนี้สี เหลือง อันนี้สีเขียว นี่ตาสองสี อัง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  อังอัง อัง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  เขาไม่มีหูนี่เหมือนแบบว่าจริงๆเลย อันนี้ก็จมูกเขานะ จมูกเขาจะสีชมพูแป๊บๆนี่ก็ดวงตาเขา อึ๊บอ่ะร้องร้องร้อง <laughs> ทุกคนน่าจะได้ยินนะ เพราะโทรศัพท์พี่อยู่ใกล้ขนาดนั้นอะ สนใจกล้องหน่อยลูก สนใจกล้องหน่อย โอ้ไอเด็กดื้อ นี่ขนมล่อ นี่เอาขนมล่อแม่งเลย แป๊บแป๊บแป๊บขอวางกล้อง นี่ไงหันมาแล้วน่ารักจังเลย นี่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 มองกล้องหน่อย มองกล้องแล้ว จุ๊บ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  หันมาสนใจแม่หน่อยลูก เดี๋ยวเอาขนมไปนะลูกรักของแม่ แม่เปิดได้ไงเปิดไม่ได้อ่ะ นะแม่นะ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 หนูพนมมือเลยหนูไหว้แล้ว ขอร้องไหว้เหรอหน้าหนูยังหันไปทางโน้นอยู่เลยลูก อุ้ย จะบอกว่าเจ้าโคเนี่ย ฝึกขอมือนี้ยากมาก ฝึกเท่าไหร่ก็ฝึกไม่ได้สักทีเอาเก็บขนมก่อน ฝึกเท่าไหร่ก็ฝึกไม่ได้สักทีหนูเป็นอะไรลูกหนูเป็นอะไรลูก หนูเป็นอะไร นี่แน่ นี่แน่ <laughs> จะอยู่ถึงประมาณ ชั่วโมงหนึ่งไหมเนี่ย ทุกคน เมื่อกี้จะบอกว่าไอ้โคของเรามันข่วนพี่ โอ้ยไอ้เด็กดื้อข่วนแม่ทำไมลูก ข่วนทำไมลูก ข่วนทำไม จะบอกว่านี่มันเป็นผู้หญิงนะคะ ตอนแรกพี่คิดว่ามันเป็นผู้ชายไงแต่จริงๆเป็นผู้หญิงนะ โอ้เด็กดื้อ ไม่อยู่สักชั่วโมงนึงแล้วแหละ อยู่สักประมาณ10 นาที11 นาทีพอ แค่อยู่ข้างนอกแค่นี้ก็จะตายอยู่แล้ว เพราะวันนี้ทั้งวันยังไม่ได้ Free Fire เลยค่ะทุกคน ใครอยากมาเล่นก็ พิมพ์ค้นหาชื่อได้ชื่อกิม ชื่ออะไรลูกกิมจุดยอ เราหายเหลือแต่หอหีบ <laughs> เราหายเหลือแต่หอหีบลูก โอเค จึ๊บ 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 จึ๊บเด็กดื้อเด็กดี โอเคขี้เกียจอัดต่อละ <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe พี่ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งและแจ้งเตือนด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากคนอื่นนะบ๊ายบาย จุ๊บมองกล้องหน่อยลูกจ้ะปิดคลิปละ บ๊ายบายนะคะทุกคนให้กำลังใจแม่หนูด้วยนะบ๊ายบาย